สวัสดีกันทุกคนทุกท่านครับวันนี้มาอยู่ที่โรงเรียนสังขะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับเวลาประมาณ 15:40 น.โดยประมาณฝนตกตั้งแต่เช้าครับยังไม่ยอมหยุด นะครับ อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับฝนตกแต่เช้าเลยจาก ผลของพายุโนอึลนะครับตอนนี้ทุกพื้นที่เป็นอย่างไรโรงเรียนผมเนี่ย น้ำท่วมแล้วนะครับเห็นไหมครับตามที่เห็นเลย เห็นไปหมดครับเสียงอึ่งร้องแล้วด้วย นั่นนะครับ ได้ยินเสียงอึ่งนะครับ โอ้โหทุกที่เต็มไปด้วยน้ำครับหลังจากที่ ก่อนหน้านี้นี่ต้องสูบน้ำต้องอะไรใส่นาแต่ตอนนี้ครับตามที่เห็น ท่วมเต็มไปหมดแล้วครับ เวลาในขณะนี้ยังไม่มืดครับแต่ก็เสียงอึ่งนี้ร้องระงมนะครับบริเวณข้างหลังอาคารนะครับเพราะว่าจะเป็นป่าครับอึ่งก็เลยค่อนข้างจะเยอะ ติดตามกันหน่อยครับสถานการณ์แต่ละที่เป็นอย่างไรบ้างวันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆในการที่จะมา เล่าสู่กันฟังนะครับในสถานการณ์ที่เรียกว่าฝนตกนู่นแหละครับ น้ำเต็มไปหมดเลยครับ โอเคนะครับวันที่ 18 กันยายน 2563 นะครับเวลาประมาณ 15:50 น.โดยประมาณเกือบจะ 4 โมงเย็นแล้วนะครับ เด็กๆก็ทยอยกลับบ้านกันหมดแล้ว นะครับตามที่เห็นโอเคครับสวัสดีกันทุกๆคนครับน้ำท่วม เต็มหลังอาคารเลยครับผม